ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงอีกเช่นเคยนะ ย้ำทุกครั้งเลยนะว่าผมดูด้วยความตั้งใจนะครับ เออ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าไปซีเรียสนะครับ ดูเป็นแนวทาง ถ้าคำทำนายดีเอาไว้เป็นแนวทาง ถ้าคำทำนายไม่ค่อยถูกใจอย่าไปซีเรียสวิตกกังวลนะ อย่างงมงายนะครับ ดูดวงดูให้เกิดประโยชน์ผมย้ำเสมอนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้าง อ่า ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับนะ ถ้าอยากดูให้แม่นยำยิ่งขึ้นกว่านี้ก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยนะครับผม โอเค การดูดวงวันนี้ก็จะเป็นการดูไพ่ทาโร่แบบ Pick a Card เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก สาม กองนะ กองที่ หนึ่ง สีเหลืองหลวงพ่อรวย กองที่ สอง สีม่วงหลวงพ่อทันใจ และกองที่ สาม สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้ทำสมาธิดีๆ แล้วเลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อคำตอบที่โดนใจตรงใจที่สุด แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองอื่นได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมโอเค และวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจอ่าน่าสนใจเช่นเคยนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้คุณได้ไพ่อะไรบ้างนะครับผม คุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่เออราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ดีงามเลย หนึ่งถ้วย Ace of Cups โอ้หกถ้วย Six of Cups ดีหกเหรียญ Six of Pentacles อุ้ย The Sun ดีงามมากๆ คุณกองที่หนึ่งนะ ความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจนะครับย้ำว่าไม่สามารถตรงทุกท่านนะ เพราะนี่คือพลังงานรวมที่ผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้อะแต่ก็ว่ากันไปตามหน้าไพ่ตามหลักทาโร่นะ มันมีตำราสากลอยู่ดูกันไปตามนี้ว่าไปตามหน้าไพ่เลย คุณกองที่หนึ่งความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจของคุณคือหนึ่ง คุณสวยและรวยมาก <laughs> ฟังก่อนฟังก่อน ไม่ใช่ว่าคนอื่นประทับใจรูปร่างหน้าตาฐานะคุณ แต่ความสวยและรวยมากของคุณเนี่ยมันยังประกอบไปด้วยความน่ารักมีเสน่ห์น่าเข้าหา หลายคนแต่อยากจีบคุณ เออ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูได้หมด ถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับฝั่งกันได้นะ ความเป็นควีนเหรียญนี่ถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับพลังงานกันได้เช่นกัน เออ ถ้าคุณผู้หญิงก็ตรงตัวเลย สวยและรวยมาก ความรวยในที่นี้ไม่จำเป็นว่าต้องมีเงินเยอะเสมอไป อาจจะหมายถึงรวยน้ำใจ ดูดีดูภูมิฐาน ดูแพง แต่งตัวเป็น วางตัวดีในสังคม รู้จักกาลเทศะมารยาทงามได้หมดอะไรแบบนี้คือสวยรวยแพง มีเสน่ห์น่าดึงดูดนี่ มีความอบอ้อมอารีใจบุญเป็นที่เรียกว่า คุณรู้จัก มีใจบุญมีใจกุศลเออชอบช่วยเหลือผู้คน เห็นใคร ตกทุกข์ได้ยากก็อยากช่วยเขาไปซะหมดเลยไม่ใช่เฉพาะกับคนเออกับสัตว์คุณก็จะเมตตาคุณมีโอกาสที่จะเป็นคนรักสัตว์เมตตาสัตว์อาจจะนั่งร้องไห้ได้เลยเมื่อเห็นสัตว์ป่วยเจ็บอะไรแบบนี้เออ เนี่ยแหละที่เป็นความพิเศษในตัวคุณถ้าคุณจะถามว่ามันพิเศษตรงไหนเรื่องแค่นี้เอ้า มันไม่ได้มีกันทุกคนนะครับเออไอความที่บุคลิกรูปร่างหน้าตาภายนอกสวยรวยแพงดูดีแล้วเนี่ยยังจิตใจดีงามอีกแถมมีเสน่ห์ดึงดูดอีกมันไม่ได้มีกันทุกคน แล้วที่สำคัญเดอะซันมายืนยันว่านอกจากคุณสมบัติพิเศษที่คุณมีดังกล่าวไปแล้วคุณยังเป็น เอาตรงๆตามหน้าไพ่เลยฟันธงแบบตรงไปตรงมาเลยคือเป็นแสงสว่างให้ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องแม้แต่ตัวคุณเองเออไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่คุณเป็นแสงสว่างให้ทุกๆคนรวมถึงตัวคุณเองสิ่งใดที่คุณตั้งใจทำคุณจะสำเร็จได้โดยง่ายดายมีเรียกว่ามีตัวช่วยมีเหตุการณ์ดีๆมาคอย support คุณตลอดไม่ว่าจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นตามความเชื่อเออบางทีมีการสำเร็จได้ราวปาฏิหาริย์เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออยู่อะไรประมาณนี้ก็ได้หรือถ้าคุณยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใครก็แล้วแต่กิจการงานใดๆของทุกๆคนที่คุณเข้าไปแตะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวเข้าไปช่วยเหลือจะสำเร็จโดยง่ายเออ พื้นฐานคุณใจบุญมีเมตตากับทุกๆคนอยู่แล้ว คุณดูสวยดูเก่งดูมีมาตรฐานสูงดูเพียบพร้อมอยู่แล้วแถมยังน่ารักอีกอืม อย่าได้แปลกใจที่จะมีคนตกหลุมรักคุณบ่อยๆนี่คือลักษณะพิเศษจริงๆย้ำว่าพิเศษจริงๆมันไม่ได้มีกันทุกคนนะครับเออสำหรับคุณผู้หญิงนะไปสังเกตเอาเหอะหรือคุณผู้ชายก็ได้บางคนที่สวยหรือหล่อแต่ทำไมดูแล้วแป๊บเดียวแล้วไม่ไม่น่ามองต่อดูไม่มีเสน่ห์หรือพูดจาไม่ดีหยาบคายหรือแม้แต่จิตใจกระด้างไม่ชอบทำบุญเห็นแก่ตัวขออนุญาตนะบางคนนะไม่ได้ว่าใครนะบางคนน่ะหน้าตาสวยหล่อบุคลิกภาพดูดีแต่ว่าจิตใจไม่ได้อ่ะอืมมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่างคุณเนี่ยเป็นที่รักของผู้คนแน่นอน เข้าที่ไหนที่นั่นเจริญเออไปอยู่ที่ไหนนำความเจริญไปสู่ที่นั่นคุณอาจจะเป็นนักพัฒนาก็ได้เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ในวงการพัฒนาอสังหาก็ได้นำความเจริญนำสิ่งปลูกสร้างร้านค้าความเจริญใดๆก็ได้ทั้งทางโลกทางธรรมไปสู่สังคมที่คุณอยู่เออบางสังคมที่เงียบๆเหงาๆพอคุณก้าวเข้าไปแตะต้องเข้าไปทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างสังคมนั้นจะเจริญขึ้นได้ทันตาเห็นเลยทั้งทางโลกและทางธรรมย้ำนะว่าเราไม่ได้หมายความถึงทางโลกทางวัตถุอย่างเดียวเออไอ้เงินทองวัตถุแน่นอนดีขึ้นแน่นอนส่วนทางธรรมก็ดีขึ้นด้วย เพราะว่าคุณจะเน้นด้านจิตใจด้วยอย่างที่บอกเออมีจิตใจเมตตาธรรมมีความยินดีในความสุขของผู้อื่นเออนี่ก็เป็นข้อพิเศษข้อหนึ่งซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวบ้างแต่คนอื่นเขาเห็นเต็มๆเขารับรู้เต็มๆว่าคุณนั้นเป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้สวยแล้วยังใจดีอีกเออน่ารักอีกนี่เป็นไปได้ว่าคุณจะเป็นที่หมายปองของคนแวดล้อมด้วยนะครับนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่คุณกองที่หนึ่งความพิเศษในตัวคุณที่ทำให้คนอื่นประทับใจก็ดังกล่าวนะครับทบทวนดีๆนะมีความสวยสง่ารวยแพงในตัวเองถ้าคุณผู้ชายก็หล่อเท่ดูมีมาดบุคลิกผู้นำได้นี่คือความราชินีเหรียญอย่าไปจำกัดเพศสลับพลังงานได้หนึ่งถ้วยชัดเจนย้ำเลยว่าคุณน่ารักน่าดึงดูดเอออาจจะมีคนมาจีบคุณเยอะมีคนอยากมาสานสัมพันธ์กับคุณเยอะอย่าเพิ่งรำคาญและผมเชื่อว่าคุณจะไม่รำคาญเพราะคุณจิตใจดีมากคุณจะแคร์คนที่เข้ามาจีบด้วยซ้ำว่าเขาจะเหนื่อยไหม <laughs> เขาถ้าเขาไม่สมหวังถ้าคุณเทเขาหรือคุณปฏิเสธเขาเขาจะ โกรธไหมเขาจะเสียใจไหมคุณแคร์จิตใจผู้อื่นระดับนี้เลยเออลองทบทวนตัวเองดีๆนี่แหละความพิเศษ ความมีเมตตาอ่อนโยนสุภาพกับทุกๆคนเออคุณปฏิบัติดีกับทุกคนเป็นแสงสว่างให้ทุกๆคนนำพาความเจริญไปสู่ทุกที่ที่คุณก้าวย่างเข้าไปเออ The Sun มาขนาดนี้และแม้แต่ตัวคุณเองคุณทำกิจการสู่กิจกรรมส่วนตัวใดๆคุณก็จะประสบความสำเร็จโดยง่ายเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนพิเศษนี่เป็นคนพิเศษที่ทำความดีงามไว้เยอะก่อกรรมดีทำสิ่งดีทำบุญไว้เยอะพอถึงเวลาทำกิจกรรมกิจการตัวเองคุณก็จะได้รับความสำเร็จอย่างง่ายดายเช่นกันนะครับคุณกองที่หนึ่งนี่ก็คือความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่คุณคือคนพิเศษในสายตาคนอื่นนะครับรักษาพลังงานเหล่านี้ไว้ให้ดีนะเออดูดวงดีแล้วอย่าประมาทอย่าไปใช้ชีวิตโลดโผนประมาทผิดจากปกติไปเชื่อวางตัวปกตินี่แหละแล้วจะดีเองนะครับดวงดีแล้วต้องทำตัวให้ดีรักษาพลังงานดีๆไว้ด้วยไม่ใช่ดูดวงดีแล้วไปประมาทเลินเล่อก็ไม่ได้นะครับอ่ะดูดวงดูให้เกิดประโยชน์คำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตใครได้แต่สามารถให้กำลังใจคุณได้และเป็นแนวทางปฏิบัติให้คุณไปประยุกต์ใช้ได้ตามสมควรตามความเหมาะสมตามเหตุการณ์จริงเลยนะครับโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับผมเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซี Pick a Card วันนี้นะหัวข้อความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจนี่น่าสนใจนะหัวข้อวันนี้ความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจคุณเป็นคนพิเศษแบบไหนในสายตาคนอื่นมาดูกันคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ Justice อืมชัดเจนละ ใบแรกรู้เลย The Empress สุดยอดเฮ้ย Strange เฮ้ยสองถ้วย Two of Cups ดีดีดี สุดยอดสี่ไม้เท้า Four of Wands ไม้เท้าหรือคทาก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับผมนะ มาดูกันคุณกองที่สองว่าความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจคืออะไรนะครับ เราว่ากันไปตามหน้าไพ่นะครับเออตามหน้าไพ่ตามความหมายของไพ่ทาโร่สากลเออแม่นยำแน่นอนหายห่วงถึงจะเป็นพลังงานรวมที่ผมเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ท่านมาเลือกกระเทินนะอ่าประมาณนี้คุณกองที่สองมาดูกันความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจอย่างแรกเลยนะคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมเที่ยงธรรมเที่ยงตรงสูงมากตรงเป๊ะตรงเป็นไม้บรรทัดถูกไม่ถูก ตรงไม่ตรงอ่า คุณจะยึดความถูกต้องเป็นหลักต่อให้มีความถูกต้องกับความถูกใจมาให้เลือกคุณก็จะเอาความถูกต้องเป็นหลักนี้แต่ช่างตรงเป๊ะซ้ายขวาเท่ากันถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิดอะไรไม่ใช่อะไรไม่งามคุณพร้อมที่จะลุยเออเดินหน้าท้าชนคุณเป็นคนแกร่ง มีความ Empress ด้วย สวยรวยเก่งเออมีความเพียบพร้อมมีอำนาจตัดสินใจมีความเด็ดขาดในตัวเองความจักรพรรดินี Empress เรียกว่าเป็นที่ยำเกรงของผู้คนก็ได้นี่กรณีคุณผู้ชายมาดูสามารถสลับพลังงานสลับฝั่งกันได้ไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกแยกเพศตามไพ่นะเออ เพราะนี่คือพลังงานรวม Empress กับ Justice ดูดีมีสง่าเออมีบารมีแถมยุติธรรมอีกและความยุติธรรมและความถูกต้องอีกนี่คือความพิเศษอย่างแรกๆของคุณที่คนอื่นมองมาแล้วเห็นได้ชัดที่สุดคุณอาจจะงงว่าพิเศษตรงไหนใครๆก็เป็นมั้งไม่ใช่นะครับเรื่องพวกนี้เป็นคุณสมบัติที่ไม่ได้มีในทุกคนเออไม่งั้นคนเราก็เหมือนกันหมดแล้วถูกไหมครับ นี่นับเป็นความพิเศษจริงๆแล้วคุณยังมีความโอบอ้อมอารีจิตใจดีมีเมตตาด้วยอ่อนโยนด้วย ต่อให้คุณมีความยุติธรรมพร้อมลุยพร้อมชนกับสิ่งที่ผิดขนาดไหนมีบารมีขนาดไหนแต่ลึกๆคุณยังมีความโอบอ้อมอารีพร้อมที่จะให้ความเมตตากับทุกคนที่เกี่ยวข้องอกับทุกๆเรื่องคุณสามารถยืดหยุ่นได้คุณมีบารมีคุณอาจจะมีอำนาจวาสนามีฐานะดีมีความยุติธรรมสูงอะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อถึงจุดที่ต้องอ่อนโยนคุณก็อ่อนโยนได้นี่พิเศษไหมล่ะมันไม่ได้มีกันทุกคนบอกแล้วไงฮะ ความพิเศษของคุณที่คนอื่นประทับใจ และคุณก็ยังเป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์เออใครใครเห็นใครหลงใครเห็นใครรักอยากได้เป็นคู่ชีวิตเออดวงจะได้คู่อยู่บ่อยๆอ่าฟังก่อนการได้คู่บ่อยๆไม่ได้แปลว่ามีหลายคนแต่หมายความว่ามีโอกาสพบเจอคนที่ดีอยู่เสมอนี่ตามนี้นะสองถ้วย คนเราเกิดมาสามารถมีคู่ได้หลายคนต่างกรรมต่างวาระมีคนเข้ามาให้เลือกได้เรื่อยๆต่างกรรมต่างวาระเออถ้าคุณยังไม่รีบตกลงปลงใจกับใครคุณเลือกไปเถอะเอาคนที่สบายใจที่สุดคบหาแล้วสบายใจที่สุดคบหาใครแล้วเครียดกังวลแปลว่ายังไม่ใช่คู่แท้คือคนที่ทำให้คุณสบายใจที่สุดความพิเศษของคุณคือคุณเป็นคนน่ารักและเลือกได้เออนี่ก็คืออีกความพิเศษหนึ่ง ท้ายที่สุดแล้วใบนี้บ่งบอกถึงว่าชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จได้ตามหวังแน่นอน จะมีความยินดีเกิดขึ้น ตามความหมายโดยตรงของไพ่สี่ไม้เท้าคือความเฉลิมฉลองยินดี ถ้าตีความถึงคู่รักมีโอกาสแต่งงานได้ เพราะฉะนั้นใบนี้ผมขอสรุปให้ว่า เอาเป็นว่าชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดตามที่หวังไว้ ที่ตามวาสนาที่ทำไว้ด้วยนะ ประมาณนี้คุณกองที่สองนะครับ ความพิเศษของคุณที่คนอื่นประทับใจก็ดังกล่าวนะยุติมีความยุติธรรมสูงดูมีอำนาจมีบารมี สวยรวยเก่งครบเครื่อง ถ้าคุณผู้ชายก็หล่อเท่มีพลังมีอำนาจมีบารมี หลายคนอาจจะเกิดมาในชาติตระกูลดีมีอำนาจวาสนาหรือ หรือทำงานที่ใช้อำนาจโดยตรงก็ได้อ่าอย่างเช่นข้าราชการ สายกฎหมายหรือสายอะไรก็แล้วแต่ทั้งสายบริหารสายปกครองอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ และยังมีความอ่อนโยนยืดหยุ่นได้ต่อรองได้เจรจาได้ ไม่ใช่ว่า รักความถูกต้องจนหัวชนฝาก็ไม่ใช่ คุณมีความยืดหยุ่นได้ตามสมควรตามสถานการณ์นะมีความเมตตาอยู่เป็นข้อดี และคุณน่ารักมีเสน่ห์ไม่ต้องกังวลเรื่องคู่ครองได้คู่ดีแน่นอนขอเพียงอย่ารีบ ชีวิตมีความสุขไม่ว่าจะนับตั้งแต่บัดนี้หรือบั้นปลายสี่ไม้เท้าออกมาการันตีได้ถึงความสุขความเจริญที่จะเกิดขึ้นนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะ ย้ำเสมอว่าการดูดวงดูให้เกิดประโยชน์เอออย่าไปปักใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ เอาไว้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเออเผื่อไว้เหตุการณ์คลาดเคลื่อนได้บ้างเออขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยแวดล้อมคนที่เกี่ยวข้องสถานการณ์วันนี้สถานการณ์พรุ่งนี้สถานการณ์ปีหน้าอะไรว่ากันไปดวงชะตาเป็นแค่ ไกด์ไลน์ตัว ชี้นำบางอย่างเอาเป็นแนวทางพูดง่ายๆเอาเป็นแนวทางไว้ปฏิบัติได้ผมก็เป็นคนเล่าเรื่องคนหนึ่งที่เอาเรื่องดวงชะตามาเล่าให้คุณฟังส่วนจะเกิดขึ้นจริงมากน้อยแค่ไหนรวดเร็วทันใจหรือไม่อยู่ที่คุณปฏิบัติด้วยนะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์รู้ก่อนป้องกันได้ก่อนประมาณนี้ดวงดีก็อย่าประมาทถ้าดวงไม่ค่อยดีก็อย่าไปเครียดอย่ากังวลเอออย่างที่ผมย้ำเสมอว่ารู้ก่อนป้องกันได้ก่อนนะนะรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนแล้วยิ่งดวงดีขนาดนี้วางตัวให้ดีความพิเศษในตัวคุณมีมากมายขนาดนี้อยู่แล้วคนอื่นเขาประทับใจมากมายใช้ความพิเศษในตัวคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งตัวเองและผู้อื่นนะครับเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซี Pick a Card วันนี้นะหัวข้อความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจนี่หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจนะ อ่าเป็นพลังงานรวมเช่นเคยไม่สามารถตรงทุกท่านนะผมได้เป็นตัวแทนจับไพ่ไว้ให้ท่านแล้วนะครับมาดูกันว่าตรงแค่ไหนอ่าคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Star โอ้สวยงาม The High Priestess The Devil โอ้ยเสน่ห์แรงมากนะเนี่ย โอ้ย The Lovers เจ้าเสน่ห์ฟันธงแล้ว เด็กถือดาบ Page of Swords โอเค มีความแกร่งพอสมควร โอเค คุณกองที่ สาม มาดูตีความกันตามหน้าไพ่เลยนะ ตามความหมายของไพ่ทาโร่สากลเลยนะครับ ว่ากันไปตามหน้าไพ่เลยนะ ตรงไม่ตรงลองมาดูกันถ้าตรงรับไว้ถ้าไม่ตรงทำสมาธิแล้วใหม่แล้วดูกองอื่นได้นะ คุณกองที่ สาม ความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจเริ่มจาก คุณดูดีดูเด่นมากๆ อืม คุณเป็นดาวเด่นในสังคม แปลกันตรงๆเนี่ยแหละตามเดอะสตาร์เนี่ยเลย ความเป็นดาวเด่นในสังคม ดาวเด่นไม่จำเป็นต้องหล่อสวยจัดอะไร แต่เรียกว่าเป็นคนมีเสน่ห์อยู่ในที่แจ้งทำกิจการงานเด่นๆ อยู่เป็นที่รู้จักก็ได้ connection เยอะไปไหนใครก็รู้จักแบบนี้ก็ได้นี่คือความเดอะสตาร์หรือถ้าแถมมาด้วยก็คือสวยหล่อด้วยเอาถือว่าเป็นของแถมมา สวยหล่อดีมีเสน่ห์มีเสน่ห์เพราะอะไร High Priestess ราชินีพระจันทร์ตัวแทนของเสน่ห์เออไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นพลังงานรวมตีความได้หมดว่าคือความมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาน่าดึงดูดมีคนอยากเข้าหา แม้แต่การมีความสามารถพิเศษในเรื่องสวยๆงามๆเรื่องศิลปะก็ได้อ่า ประกบด้วย Devil เสน่ห์ไม่พอยังแซบด้วย เออ เรียกว่ามันไม่ใช่เสน่ห์แบบเรียบง่าย แต่เป็นเสน่ห์แบบแซบๆเสน่ห์แบบหวือหวา เรียกว่าคุณอาจจะเป็นตัวท็อปในสังคมได้เลย โอ้โห The Star High Priestess แถมมี Devil คุณเป็นตัวท็อปของวงการคุณหรือเปล่าเนี่ย เออ หรือถ้าพลังงานกลับกันเป็นอีกคนที่คุณนึกถึงก็ได้เช่นกันนะครับ แต่อันนี้คำถามนี้ถามถึงคุณก็ต้องหมายถึงคุณนี่แหละ ความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจ นอกจากความดูโดดเด่นดูดีมีสง่าราศีและมีเสน่ห์อย่างมากมาย ดูแซ่บด้วยในบางท่าน ท่านยังดูน่ารัก เออ ความ The Lovers นี่คือตีความตรงตามหน้าไพ่เลยว่า เป็นที่รักของทุกๆคนน่ะ อาจจะทุกๆคนรวมไปถึงที่ไม่ใช่คนด้วย เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่รักของอะไรที่มองไม่เห็น เป็นที่รักของสรรพสัตว์ทุกอย่าง อะไรก็แล้วแต่ได้เห็นคุณก็จะรักคุณน่ะ เออ ไปไหนใครก็ต้อนรับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แคล้วคลาดอ่าปลอดภัย เดินทางปลอดภัยทุกประการอะไรประมาณนี้ก็ได้ The Lovers เป็นที่รักของผู้คน เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรก็สะดวกง่ายดายออร่ามันออก บางทีคุณไม่รู้ตัว คนเรามีออร่าอยู่ คนบางคนช่วงดวงตกมันจะหมองหม่นซึมเศร้าดูออกแบบ ดูดูรู้อะหน้าตาหงอยๆอะแต่ชื่อของคุณเนี่ยดวงดีดีมาก คุณมีความพิเศษในตัวเอง มีเสน่ห์มากดังกล่าว แล้วยังเป็นที่รักอีกด้วย ไปไหนใครก็ต้อนรับยืนยันเลยสบายใจได้นะ บางท่านน่าจะยิ้มเก่ง เออโปรยยิ้มเป็นประจำแบบนี้ก็ได้เช่นกัน สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งของคุณคือ ไม่ว่าคุณจะมีเสน่ห์แค่ไหนนะคุณจะไม่ใช้เสน่ห์ในทางที่ผิด คุณรู้จักวางตัวดีคุณมีกำแพงพอสมควรไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณง่ายๆ ขออนุญาตใช้คำตรงๆว่าคุณไม่ได้อ่อยคุณไม่ได้เตาะไปทั่วถึงบางทีคุณจะอาจจะมีบุคลิกขี้เล่นเป็นกันเองซุกซน friendly แต่ตัวตนจริงๆของคุณแล้วเข้าถึงยากพอสมควรนี่ก็เป็นอีกความพิเศษหนึ่งที่คนทั่วไปเขามองเห็นและชื่นชมประทับใจอยู่ว่าคุณวางตัวดีมากเออคุณดูดีมีเสน่ห์มากมายขนาดไหนเป็นที่รักขนาดไหนแต่คุณไม่เอาคุณสมบัติดังกล่าวไปใช้หาประโยชน์ผลประโยชน์ใส่ตัวในทางไม่ชอบนะครับคุณวางตัวดีเออคนที่เข้ามาหาคุณคุณจะคัดกรองเป็นอย่างดีออดิชั่นเป็นอย่างดีไม่ได้เปิดรับใครง่ายๆนี่ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งที่คนทั่วไปเขารู้ดี ชีวิตคุณจะสุขสบายและปลอดภัยค่อนข้างมากตราบใดที่คุณยังมีสติอยู่เพราะคุณจะไม่เปิดรับใครง่ายๆอืม ถึงเสน่ห์คุณจะดึงดูดผู้คนได้มากมายมหาศาลแต่คุณจะใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้องเอาเสน่ห์ไปสร้างงานเอาเสน่ห์ไปใช้ในการช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมใดๆเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนหมู่มาก คุณกองเนี่ยนะถ้ามีอาชีพเกี่ยวกับพิธีกรนักสื่อสารสื่อสารมวลชนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่วิทยากรก็ได้อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องออกสื่อเพื่อสื่อสารสิ่งที่มีประโยชน์ต่อผู้คนจำนวนมากเนี่ยถูกโฉลกมากคู่ควรกับดวงมากอันนี้ผมแนะนำเพิ่มให้นะเออบางคนที่อาจจะยังไม่รู้ตัวเองหรือยังไม่แน่ใจคุณทบทวนดูเสน่ห์ของคุณเนี่ยนำไปช่วยคนได้อีกมากมายเออ บางคนอ่ะเอายกตัวอย่างให้เห็นภาพตรงๆแบบตรงไปตรงมาง่ายๆ สมมติใช้เสน่ห์ไปเป็นดารานักร้องศิลปินคนบันเทิงก็ให้ความสุขกับผู้คนได้แล้วเห็นไหมนี่คือเบื้องต้นแต่ถ้าบวกความรู้ความสามารถอื่นๆเข้าไปอีกก็จะเกิดประโยชน์ต่อผู้คนต่อชุมชนได้อีกประมาณนี้ลองไปขยายต่อดูนะครับเออลองไปขยายผลดูว่าเสน่ห์ของคุณความรู้ความสามารถของคุณสามารถนำไปสร้างประโยชน์ให้คนอีกมากมายได้เลยเออลองไปทบทวนตัวเองดีๆ ทั้งหมดทั้งปวงที่กล่าวไปนี้แหละคือความพิเศษในตัวคุณความพิเศษของคุณที่คนอื่นประทับใจนะคุณกองที่สามนะสุดยอดละเกิดมาทั้งทีมีเสน่ห์ขนาดนี้ใช้ให้เป็นประโยชน์และผมคงไม่ต้องแนะนำอะไรมากคุณรู้ตัวเองดีอยู่แล้วเออนะครับคุณกองที่สามประมาณนี้ครับโอเคครับ